สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการ สามสิบเจ็ด องศาค่ะ สาระดีๆเรื่องสุขภาพสำหรับทุกคนในครอบครัวนะคะ
ครับ ครับ
วันนี้เนี่ยคุณผู้หญิงต้องตั้งตาฟังเป็นพิเศษนะคะอาจารย์
ใช
ต้องเปิดใจเลย
่
เพราะว่าจริงๆแล้วหลายคนเนี่ยกังวลเรื่องของมะเร็งเต้านมนะคะซึ่งก็เป็นสถิติสูงทีเดียวนะคะสำหรับผู้หญิงที่เกิดขึ้นในประเทศไทยด้วย
อือฮึ ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าวันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับวิธีการรักษามะเร็งเต้านม
ครับ
นอกจากการรักษาให้มันหายแล้วนะคะอาจารย์ยังเสริมสรีระเนี่ยให้กลับสวยงามกว่าเดิมได้ด้วยค่ะอาจารย์
ครับ มะเร็งเต้านมเองเนี่ย นอกจากทำให้ เอ่อ สุภาพสตรีเนี่ยที่ต้องเสียชีวิตไป เพราะว่าลุกลามหรือบางครั้งเนี่ย เอ่อ รักษาแล้วเนี่ยมันรักษาไม่ทันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ยังไงก็ตามเนี่ย เท่าที่ทราบมาเนี่ย ยังไงต้องผ่าตัดเกือบทุกราย ปัจจุบันมีวิธีการที่ว่าผ่าทีเดียวกลับออกมาจากห้องผ่าตัดสวยกว่าเดิม
สวยกว่าเดิม แถมมะเร็งก็หายไปด้วยนะคะ
น่ะ ใช่ครับ
จะเป็นวิธีไหนคงจะต้องไปติดตามกันในช่วงของ Interview with the Expert นะคะ แต่ว่าในช่วงนี้ค่ะ ในช่วงของ Healthy Guide นะคะ ซึ่งก็แน่นอนค่ะ เช่นเคยนะคะคุณหมอโก้จะพาเราไปพบกับเซเลบคนดังนะคะ
ครับ
ซึ่งก็จะมีวิธีการในการดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ เป็นอย่างดีทีเดียว จะเป็นวิธีการไหนที่จะมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชม และเราสองคนนะคะ ต้องไปติดตามค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม นี่คือช่วง Healthy Guide กับดิฉันหมอโก้นะคะ วันนี้เนี่ยดิฉันพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับภรรยาสาวสวย ที่เป็นคู่ทุกข์คู่ยากของคุณตันแห่งอิชิตันนั่นเองค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่านักธุรกิจสาวคนนี้เนี่ยเธอจะมีเคล็ดลับดีๆอะไรมาฝากเรากันบ้าง คุณผู้ชมคะ แล้วตอนนี้เนี่ยดิฉันก็อยู่กับคุณอิง ภาสกรนที สวัสดีค่ะคุณอิง
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอเรียนถามตอนนี้เนี่ยคุณอิงได้เข้ามาช่วยงานอะไรกับทางอิชิตันไหมคะ คุณตันนะคะ
ค่ะ จริงๆแล้วอิงก็เป็นเอ่อรองกรรมการผู้อำนวยการนะคะ
ค่ะค่ะ
ของบริษัทอิชิตันนะคะ ซึ่งจริงดูแลรับผิดชอบงานเนี่ยหลักๆเลยก็คือบัญชีการเงินนะคะ แล้วก็เอชอาร์
โหส่วนส่วนสำคัญเลยนะคะ บัญชีการเงินค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ เอช อาร์ ของบริษัทนะคะ แล้วก็หน่วย support อื่นๆของบริษัท คือจริงๆแล้วทุกแผนกเนี่ยก็จะมีเอ่อเอ่อ
นะคะอือฮึ
manager หรือ director ของเขาดูแลอยู่แล้ว
ค่ะค่ะ
แต่เพียงแต่ว่าเราเองเนี่ยคอยกำกับดูแลเพื่อให้แต่ละฝ่ายเนี่ยสามารถที่จะประสานงานกันได้ดีเท่านั้นเองค่ะ
อ่า ค่ะ บริษัทถึงได้เจริญก้าวหน้าได้อย่างนี้เพราะว่ามี
ขอบคุณค่ะ
มีเบื้องหลังที่ดีอย่างนี้นี่เองนะคะ
ก็จริงๆแล้วทุกทุกเอ่อทุกอย่างก็ต้องทุ่มเทนะคะ แต่เผอิญเรามีแบบว่ามีเมล็ดพันธุ์ที่ดี
ค่ะ
มีหัวหน้างานที่ดีแล้วก็เอ่อพนักงานทุกคนเนี่ยก็ร่วมร่วมมือร่วมใจกันทำงานเต็มที่ผลออกมาก็เราก็เป็นที่เอ่อพึงพอใจค่ะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ ทราบว่าทางคุณอิงยังไปทำธุรกิจเพิ่มเติมคือร้านช็อกโกแลต
อ๋อ ร้านช็อกโกแลต
Melt Me
ใช่ค่ะก็จริงๆแล้วอันนั้นก็เป็นเอ่อเป็นงานอดิเรกซึ่งเราก็รู้สึกว่าอ่าเราอยากจะให้คนไทยเนี่ยได้ได้มีโอกาสชิมช็อกโกแลตที่ดีช็อกโกแลตของเราเป็นช็อกโกแลตสดแล้วก็ผลิตใหม่สดทุกวันนะคะแล้วก็ไม่ใส่สารกันเสียแล้วก็เปอร์เซ็นต์ของช็อกโกแลตเนี่ยสูงรสชาติกลมกล่อมแล้วก็เวลาคิดถึงช็อกโกแลตทีไรเนี่ยจะคิดถึงเมลมีของเราทุกที
ค่ะ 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 อือฮึ ค่ะ เวลาในการทำงานนี่มันมันเครียดไหมคะ มีความเครียดบ้างไหมคะ
ก็จริงๆแล้วอิงอะเป็นคนที่ชอบทำงานเหมือนกับคุณตันก็คือจริงๆแล้วเราไม่ได้เครียดกับการทำงานเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าทุกวันนี้เนี่ยเราทำงานในสิ่งที่เราชอบแล้วเรามีความสุขกับมัน
ค่ะ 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 อือฮึ
นะคะเพราะฉะนั้นความเครียดของเราเนี่ยเรารู้สึกว่ามันมันทุกอย่างมันจัดการด้วยตัวเองได้ใช่ไหมคะสมมติว่าเอ่องานก็คืองานเพราะฉะนั้นเราเราทำงานเนี่ยเราเราใช้สมองในการทำงานเพราะฉะนั้นเรื่องของงานเนี่ยมันก็คือเป็นเรื่องของงานถ้าสมมติเราเอามาเครียดเนี่ยมันก็จะไม่ดีกับสุขภาพด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องแบบดูแลตัวเองแล้วก็พยายามที่จะ
ค่ะ ค่ะ แล้วจะมี คลายยังไงอะคะ
เวลาคลายคลายความเครี่ยดใช่ไหมคะส่วนส่วนใหญ่เราก็จะไปพักผ่อนต่างต่างจังหวัดหรือพักผ่อนที่ทะเลบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าการออกกำลังกายส่วนหนึ่งก็จะทำให้เราเรารู้สึกว่าเอ่อเราปลดปล่อยไปกับช่วงเวลาช่วงหนึ่งกับกับการออกกำลังกายเนี่ยเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นช่วงเวลาที่เราได้ผ่อนคลายด้วย
เวลาที่ใช ใช่ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ อืม มันนำมาช่วยในเรื่องของการทำงาน
ใช่ค่ะเพราะว่าคือการออกกำลังกายถ้าสมมติเรามีจิตใจที่เอ่อเข้มแข็งเรามีสุขภาพจิตที่ดีอะไรอย่างเงี้ยเรามีร่างกายที่แข็งแรงเนี่ยเราก็เหมือนว่าเราพร้อมทุกอย่างที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นหน้าที่การงานของเราเนี่ยมันก็เริ่มต้นจากพวกนี้ค่ะถ้าสมมติว่าร่างกายเราแข็งแรงเรามีสุขภาพจิตที่ดีอะไรอย่างเงี้ยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็จะงอกเงยมาในสิ่งที่ดี
ใช่ไหมคะ อือฮึ ค่ะ อือฮึ เป็นพลังในการทำงานนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยตื่นเช้ามาเนี่ยเราก็จะต้องเดินบนสายพานนะคะอย่างน้อยเนี่ยก็มาสี่สิบห้านาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะก็ได้อย่างน้อยก็สองสามกิโลอือฮึ
ใช่ค่ะประมาณสามกิโลบวกลบค่ะเรา
ค่ะ
refresh ด้วยตัวเองด้วยการออกกำลังกายปุ๊บเนี่ยเวลาเรามาทำงานเรารู้สึกว่าเราเนี่ยกระปรี้กระเปร่าเรารู้สึกกระฉับกระเฉงขึ้นเมื่อเทียบกับคนอื่นๆที่ไม่ได้ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ สดชื่นค่ะ อือฮึทำเป็นประจำทุกวันเลย
ก็ประมาณเอ่อ สี่ถึงห้า วันต่อหนึ่งสัปดาห์
ต่อหนึ่งสัปดาห์ค่ะ
ใช่ค่ะก็เป็นกิจวัตรอะค่ะถ้าสมมติว่าไม่ติดอะไรก็จะอยู่บนสายพานตลอดค่ะ
ค่ะ คุณหญิงคะที่ผ่านมาเนี่ยก็คือบริหารงานหลายๆอย่างหลายบริษัทนะคะแล้วก็คืองานเยอะอะค่ะพูดง่ายๆต้องบอกมีวิธีการใช้ชีวิตหรือว่ามีข้อคิดยังไงในการที่จะให้ผ่าน สิ่งที่เป็นอุปสรรคหรือว่าอ่าเรื่องราวอะไรต่างๆในบริษัทไปได้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะคือจริงๆแล้วอิงว่าคืออุปสรรคเรื่องเรื่องของการทำงานหรือปัญหาของการทำงานเนี่ยมันเป็นมันเป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้ว
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเราเองเนี่ยก็ไม่อย่าไปกลัวกับการเจอปัญหาเพราะฉะนั้นปัญหามาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยมีความท้าทายมากยิ่งขึ้น
อือฮึ คือมันมีไว้ให้แก้อืม
เพียง ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็คงใช้สติปัญญาและใช้สมองไปแก้ไขปัญหาแต่เราอย่าไปเครียดกับปัญหาเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
อิงเชื่อว่าทุกปัญหาเนี่ยมีทางออก
ค่ะ
อยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าเวลาเรามีปัญหาเนี่ยเราก็พยายามที่จะระดมสมองหน่วยงานนู้นหน่วยงานนี้มาช่วยกันระดมสมองการที่เรามีเพื่อนที่ดีนะคะก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยมีมุมมองหรือว่ามีที่ปรึกษาในยามที่เราแบบว่าต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ปัญหาอย่าไปกลัวค่ะปัญหาเนี่ยมันเป็นงานที่เราต้องแก้ไขในทุกๆวันเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ก็คือทั้งหลายทั้งปวงแล้วเนี่ยคงต้องทำใจด้วยถ้าสมมติปัญหานั้นแก้ไม่ได้ถ้าสมมติแต่สิ่งที่เราทำได้อย่างเดียวเลยคือเราทำใจถ้าสมมติเราสามารถทำใจได้กับปัญหาตรงนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะสามารถผ่านไปได้ด้วยดีทำให้เราแบบว่าไม่ไม่ไม่เป็นทุกข์ไม่เป็นกังวลกับปัญหานั้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะเชื่อว่าวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมคงจะได้รับเคล็ดลับดีๆจากคุณอิง ที่จะเป็นแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตให้มีความสุข คุณผู้ชมท่านใดมีเคล็ดลับที่จะแบ่งปัน ส่งอีเมลมาได้ที่ สามสิบเจ็ด องศา แอท เวทานี ดอท คอม แล้วอย่าลืมกลับมาติดตามชม Healthy Guide ได้ใหม่สัปดาห์หน้าเวลาเดิม สวัสดีค่ะ